โนอาห์ ลูกหลานของอาดัมแต่ละคนมีชีวิตยืนยาว ในบรรดาทั้งหมด เมธุสลาอายุยืนที่สุดถึง เก้าร้อยหกสิบเก้า ปี แต่เมื่อพระเจ้าเห็นว่ามนุษย์ทำบาป จึงกำหนดให้มนุษย์มีชีวิตได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเท่านั้น โนอาห์เป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่พระเจ้าพอใจ เขาและครอบครัวจึงเป็นมนุษย์กลุ่มเดียวที่พระเจ้าสั่งให้สร้างเรือขนาดใหญ่ และขึ้นไปอยู่บนนั้นพร้อมกับสัตว์บริสุทธิ์อย่างละเจ็ดคู่ และสัตว์ที่ไม่บริสุทธิ์อย่างละหนึ่งคู่ ซึ่งก็คือพันธสัญญาที่พระเจ้าให้โนอาห์และครอบครัวมีชีวิตรอด ก่อนที่พระเจ้าจะบันดาลให้มีฝนตก สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน จนกระทั่งน้ำท่วมโลกทั้งหมด และน้ำเริ่มลดเมื่อครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน โนอาห์เริ่มสำรวจด้วยการส่งนกพิราบออกไปเพื่อให้รู้ว่าลงจากเรือได้หรือไม่ นกพิราบนำกิ่งมะกอกกลับมา อีกไม่นานพระเจ้าจึงสั่งให้โนอาห์ลงจากเรือ จากนั้นโนอาห์สร้างแท่นบูชาและเผาสัตว์บริสุทธิ์อย่างละหนึ่งตัวเพื่อสังเวยพระเจ้า พระเจ้าสัญญากับโนอาห์ว่าจะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลกอีก นอกจากพันธสัญญาที่พระเจ้าให้ ก็มีพันธสัญญาที่พระเจ้าขอจากมนุษย์ด้วย หนึ่ง พระเจ้าไม่ให้มนุษย์บริโภคสิ่งที่ยังคงมีเลือดอยู่ เพราะเลือดคือชีวิต สอง หากใครฆ่ามนุษย์อื่น คนนั้นก็จะถูกฆ่าเช่นกัน จากนั้นพระเจ้าจึงบันดาลให้มีรุ้งบนฟ้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสัญญาของพระเจ้า ว่าจะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตด้วยน้ำท่วมอีก หลังจากนั้นไม่นานขณะที่วันหนึ่งโนอาห์กำลังเมาสุรา ลูกของเขาชื่อแฮมบังเอิญเห็นโนอาห์เปลือยกายและไปบอกกับคนอื่นๆ เมื่อโนอาห์รู้จึงแช่งให้คานาอันลูกของแฮมต้องตกเป็นทาสของพี่น้องตัวเอง